วันนี้มาทำซี่โครงอ่อนทอดค่ะ ซี่โครงหมู นี่ แบบกระดูกอ่อนเลยค่ะ นี่ ฟันวัยรุ่นจะได้เคี้ยวได้กรึบกรึบกรึบเลยนะคะเนี่ย นะคะ อาหารง่ายๆ ทำอร่อยได้ใจ ทั้งพ่อบ้านทั้งลูกบ้าน วันนี้มาทำซี่โครงหมู แบบกระดูกอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ทอดเลยค่ะ กระดูกหมูอ่อนๆ นี่ค่ะ เคี้ยวดังกรับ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  จะได้จัดเลยนะคะ ถูกใจทุกคนค่ะ